สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน ราโยเบกาโนชนะโอซาซูน่าสามประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านราโยนั้นได้สามประตูจากด้านของอับดุลมูนินนาทีที่ห้าสิบ อันเดลาติอูนาทีที่หกสิบหกและอูไนโลเปสนาทีที่เก้าสิบห้าส่วนทางด้านโอซาซูน่าครับได้หนึ่งประตูจากลาอูกาเซียนาทีที่ยี่สิบเจ็ดจบเกมคู่นี้นะครับราโยบายกาโนชนะโอซาซูน่าสามประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปนอันดับหนึ่งบาร์เซโลนาห้านัดสิบห้าแต้มสองแอตเลติโกมาดริดห้านัดสิบเอ็ดแต้มสามเรอัลมาดริดครับห้านัดสิบเอ็ดแต้มสี่บียาร์เรอัลห้านัดมีสิบเอ็ดแต้มห้าเซลตาบิโก้ห้านัดเก้าแต้มหกราโยบายกาโนห้านัดเจ็ดแต้มเจ็ดอาราเบสห้านัดเจ็ดแต้มแปดคิโลนาห้านัดเจ็ดแต้มเก้าแอตเลติกบิลเบาห้านัดเจ็ดแต้มสิบเอสบันยอนห้านัดเจ็ดแต้มสิบเอ็ดโอซาซูน่าห้านัดเจ็ดแต้มสิบสองเรอัลเบติสสี่นัดห้าแต้มสิบสามมายอร์กาห้านัดห้าแต้มสิบสี่เซบีย่าห้านัดห้าแต้มสิบห้าเลกาเนสห้านัดห้าแต้มสิบหกเรอัลโซซิดัดห้านัดสี่แต้มสิบเจ็ดเรอัลบายาโดลิดห้านัดสี่แต้มสิบแปดเคตาเฟ่สี่นัดสามแต้มสิบเก้าลาพามัสห้านัดสองแต้มและอันดับที่ยี่สิบวาเลนเซียห้านัดหนึ่งแต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีปาม่าพ่ายอูดิเนเซ่สองประตูต่อสามและลาซิโอชนะเวโรนาสองประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอันดับหนึ่งอูดิเนเซ่สี่นัดสิบแต้มสองนาโปลีสี่นัดเก้าแต้มสามอินเตอร์มิลานสี่นัดแปดแต้มสี่ยูเวนตุสสี่นัดแปดแต้มห้าโตริโนสี่นัดแปดแต้มหกลาซิโอสี่นัดเจ็ดแต้มเจ็ดเวโรนาสี่นัดหกแต้มแปดเอมโปลีสี่นัดหกแต้มเก้าอตาลันตาสี่นัดหกแต้มสิบเอซีมิลานสี่นัดห้าแต้ม สิบเอ็ดเจนัวสี่นัดห้าแต้มสิบสองปาม่าสี่นัดสี่แต้มสิบสามเลเช่สี่นัดสี่แต้มสิบสี่ฟิอเรนติน่าสี่นัดสามแต้มสิบห้ามอนซ่าสี่นัดสามแต้มสิบหกโรม่าสี่นัดสามแต้มสิบเจ็ดโบโลญญาสี่นัดสามแต้มสิบแปดโคโมสี่นัดสองแต้มสิบเก้ากายาลีสี่นัดสองแต้มและอันดับที่ยี่สิบเวเนเซียสี่นัดหนึ่งแต้ม ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสเกนนามอฟูดชนะกองสามประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านเกนนามอฟูดนั้นได้สามประตูครับจากทางด้านของปาเป้มิซาบานาทีที่สี่สิบสองจากจุดโทษและนาทีที่สี่สิบห้าส่วนอีกลูกจากทางด้านของเกสตัน ปาควิสนะครับนาทีที่ห้าสิบเก้า ส่วนทางด้านกองนั้นได้หนึ่งประตูจากอเล็กซานเดอร์เมนดี้นาทีที่สี่จบเกมคู่นี้นะครับเกนนามอฟูดชนะกองสามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อเมเรียพ่ายกับทางด้านของคาสเตยอนไป สอง ประตูต่อ ห้า โดยทางด้านอเมเรียนั้นได้ สอง ประตูจากทางด้านของนิโก้เมลาเมสนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และหลุยส์โซเลสจากจุดโทษนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ส่วนทางด้านคาสเตยอนนั้นได้ ห้า ประตูครับจากทางด้านของลาอูซันเชสนาทีที่ สี่สิบสาม โทมัสฟานเดอร์เบลนาทีที่ หกสิบสอง เคซุสเดอมิเกลนาทีที่ หกสิบเก้า และ แปดสิบสาม ส่วนอีกลูกนั้นจากทางด้านของอิสราเอลซูเอโรนาทีที่ เจ็ดสิบหก จบเกมคู่นี้นะครับอเมเรียพ่ายกับด้านคาสเตยอน สอง ประตูต่อ ห้า ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เบอร์มิงแฮมชนะทางด้านเล็กแฮม สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยทางด้านเบอร์มิงแฮมนั้นได้ สาม ประตูครับจากทางด้านของเจสเตนฟิลด์นาทีที่ ยี่สิบสอง และนาทีที่ ห้าสิบสอง ส่วนอีกลูกจากทางด้านของโทโมกิ อิวาตะนาทีที่ ห้าสิบเก้า ส่วนทางด้านเล็กแฮมครับได้ หนึ่ง ประตูจากทางด้านของแจ็คเมริออสนาทีที่ สาม จบเกมคู่นี้นะครับเบอร์มิงแฮมชนะเล็กแฮม สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกส เอสเตล่าเสมอบาวิสตา สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน ฮัมเบอร์บี้เสมอนอร์ทโคปิง หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีอาตันยาสเปอร์ชนะทางด้านของอาดานาเดมิสเปอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กนอตเชลันเสมอเลนดอส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง modsunk channel ของเรากันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ